โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมนามครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft อีกเช่นเคย Minecraft 1 Million ก็ที่จริงเมื่อวานผมอัดไปแล้วนะดูของ เนี่ย นี่คือของที่ผมได้มาจากการตอนที่ผมอัดแต่ว่า ไฟล์มันเสียผมก็เลย ขี้เกียจผมก็เลยไม่ได้อัดต่อนะ ไฟล์แม่งเสียเฉยเลยขี้เกียจเลยกู ไอ้ทนรู้ว่าไฟล์แม่งเสียกูขี้เกียจเลยกูก็ทำไฟล์ไม่ได้ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำใส่แล้วก็ปล่อยไว้งั้นแหละ ก็วันนี้ก็ง่ายๆครับ สำรวจโลก เราจะสำรวจโลก กันดีกว่าวันนี้ เราจะไปหา Ender Pearl ด้วย เอาอะไรไปดีเอาอะไรไปดี เดี๋ยวไปเผื่อแล้วกัน สัมผัสได้ว่ากูจะเลยเจออะไรแปลก เก็บเชือก โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมาเรามาสำรวจโลกกันนะครับแต่มืดก่อนแหละ เราจะไปตอนเช้าเลยแล้วกันเดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคงั้นก็ตอนเช้าแล้วนะแล้วผมมีเรื่องมาบอกนะครับก็คือ ถ้าใครอยากหาเพื่อนเล่นหรืออยากทำกิจกรรมอะไรกับผมก็สามารถเข้า Discord ผมได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับที่จะบอก โอเคสำรวจได้ อาหารไม่น่าพอแต่ช่างมันเดี๋ยวค่อยล่าพวกนี้เพิ่ม เดลิงเทรดเดอร์มีอะไรฉันไหม ไม่มีอะไรที่ฉันต้องการจะไม่ตรวจแล้วกันนะ ไปออกเดินทาง ไปหาหมู่บ้านอื่นดูว่าอยู่ใกล้แค่ไหน จะไม่ลงถ้ำนะเดี๋ยวขอเอาฟางไปก็ได้ เอาข้าวไป ปล้น มีการปล้น อ๋อแล้วก็มีเรื่องประกาศด้วยนะครับไออนิเมะ เป็นอนิเมะ Ranger X ผมจะทำคลิปด้วยนะครับแต่ไม่เร็วนี้หรอก ผมจะทำคลิปเล่นอนิเมะ Ranger X ด้วยนะครับน่าจะเป็นการไลฟ์เล่นอนิเมะ Ranger X ดูกันว่าไลฟ์ได้หรือเปล่า สำรวจแล้วเจอเรื่องนี้หรือเปล่าไปดูกันดีกว่า ดูแล้วว่าแหลกอะไร มันแหลกพวกนี้นี่เองมันยังไม่ดีสปอน ก็เลยไม่อยู่ห่างมาขนาดนั้นนะ เอาละเอาไม้ก่อน เราจะไปตามหา เราอยู่ที่เดิมมานานเกินพอแล้วเราจะไปเดินเล่นกันดีกว่า ในคลิปนี้สำรวจ เจออุปสรรคมากมาย มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน นี่ก็ยังเป็น มันเป็น มันก็ยังเป็นเกาะอยู่ดีอะ ที่เราอยู่อะ ถ้าพูดตามตรงเลยคือไอ้ที่เราอยู่มันก็ยังเป็นเกาะอยู่ดีอะนะ แต่มันเกาะใหญ่ ใหญ่มากๆ โอ้ใหญ่สุดเลยอะ อย่างนั้นอะ โอ้โหพระเจ้าโคตรบูมเลยอย่างนั้นอะ อย่างนั้นเลย อ๋อแล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะทำอะไรสักอย่างให้กับคนดูที่คอมเมนต์ให้กับคลิปผมมันนะ ก็ ใครเม้นถูกใจผมผมก็จะเอามา ตั้งชื่อสัตว์หรืออาวุธในเกมผมละกันนะครับ ได้ไอเดียจากพี่โอเว่นเลยนะ <laughs> ไปเอาไอเดียจากพี่โอเว่นมา ก็น่าสนใจดีเนาะ มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน พอที่จะฝันมันเป็นไปได้ดังใจหวัง ร้องไห้เธอนั้น แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกผมได้นะครับ บอกได้หมดเลย แต่ผมอาจจะไม่ได้อัดมาลงอย่างนี้นะ ก็น่าจะเล่นเป็นไลฟ์ถ้าเกิดเป็นเกมแบบนั้นผมชอบ ผมก็อาจจะไลฟ์เล่นนะครับ ผมก็อยากไลฟ์เกมเหมือนกันนะ stream เกมไลฟ์เกมเนี่ย เกมพวกอาจจะเป็นเกมพวกเกมเล่นยาวๆอ่ะ ผมจะอัด เกมที่มันไม่ได้มีเรื่องๆแบบนี้แบบเกม Minecraft เนี่ย มีคนมากมายต้องการ โอเค ผมว่าได้เวลาแล้วแหละ เราจะขับเรือไปที่อื่นกัน ครับเรือ ครับขนมปังเบอร์สักหน่อย เราจะไปทัวร์ยุทธภพกันดีกว่า ไปทัวร์ยุทธภพกัน เหนือฟ้าใต้หล้า เราจะไปทุกที่เลย อีก5อันสุดท้าย เสร็จเรียบร้อย อาหารเหลือเฟือ เรือเช็ค นั่งเช็ค ขับไปเลย เราไปทัวร์ยุทธภพกันดีกว่า กูลืมเอาเตียงออกมา ช่างมัน ตอนอันตอนเหลือมันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยว ขอ ไปตอนที่เจอเกาะเลยแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคผมก็ขับมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ซึ่งมันก็ยังไม่เจออะไรเลย สังเกตได้จากตอนนี้มันเป็นพันแล้วนะ เอาเทดีการสำรวจ โอ้ย กูได้ซื้อแผนที่ ให้ดิ ทำคนทำแผนที่มาด้วย เพลงเสียงโคตรดังเลยว่ะ พอดเกม แม่งเอ้ย อะไรวะน่ะ มีตะเบียนะเนี่ย ช่างมันเลิกกัน กูยังไม่อยากตาย ไม่งั้นของกูจะหายทั้งหมด และกูก็ขี้เกียจคาบของใหม่สักด้วยดิ เรากำลังเข้าสู่ ลุ่มน้ำเขตอุ่น สังเกตจากเรามีปะการัง กับปลานีโม ตอนนี้มันกำลังจะมืดด้วย สังเกตจากดวงจันทร์ที่มันกำลังขึ้นมา อย่างรวดเร็ว ใช่รวดเร็ว เอาละช่างมันเถอะแค่ทำมาเพิ่มเวลาเฉยไม่คิดไม่งั้นสั้นชิบหายเลย เดี๋ยวตัดไปจนเจออะไรสักอย่างเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เจอดินแดนทะเลทรายแล้วนะ ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า แล้วกูเจอเลย เจอซอมบี้ยัมบี้น้อง ไม่อยากตายเลย เพราะว่าถ้าเกิดตายของกูก็จะหายหมด ยอมบีทะเลทรายถือดาบเหล็ก โอ้อันตราย อันตรายมากๆ วิ่งเลยน้อง ผมมาตามหาอะไรใหม่ๆครับ มันจะมีน้ำยากันระเบิดหรือเปล่าวะ แบบถ้าเกิดเราบินแล้วแรงระเบิดจะไม่ทำอะไรเราได้เลยอะ ถ้ามีโคตรดีหรือ creeper มันจะไม่น่ากลัวเลย วีปี ตอนนี้ผมตามหาพีระมิดอยู่นะ อยากหาพีระมิด ไปเอา name tag มา เอ้ยกูก็ไม่ได้เอาท็อตมาด้วยช่างแม่ง ร้องไห้ให้เธอ โอ้ยโดนยิง เออ ให้เธอ ทะเลทรายกว้างใหญ่ <coughs> นั่นมันอะไรนะ โอ้โหเต็มไปด้วยพูดผี <coughs> ซอมบี้ขี่ซอมบี้เอ้ย จ็อกกี้ขี่ซอมบี้อีกไม่นานมันเป็นจ็อกกี้ขี่ skeleton ถ้าเกิดกูฆ่ามัน เพราะที่นี่มันยังไม่มีไก่ จ็อกกี้ขี่ไก่ กูไม่รู้ว่าเจอยากกว่าจ็อกกี้ขี่ไก่หรือเปล่านายจ็อกกี้ขี่ซอมบี้เนี่ย อะไรลาวาวะเออจริงด้วยลาวา โอ้โห มีบล็อกช่างแม่งมี กูเผลอปายาลาวาใส่ตัวเองไงแต่เอ้ย ยากับลาวา เออร้องไห้เธอ อย่าทำแบบนี้เลยอย่าทำแบบนี้เลย คลิปนี้มันจะสั้นหรือเปล่าขึ้นอยู่ที่คนดู หวังว่าจะเจอหมู่บ้าน นี่โอเอซิส เฮ้ย ไหว มีแค่นี้ ออกสำรวจทีไรเป็นแบบนี้ทุกที What the fuck เดี๋ยวมันมีแค่เดียวได้ไงวะ เรามาสองตัว เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มัน โยชิ แต่มันมีไอ้บ๊อบนี่หว่าซิลตันบ๊อบ แต่ก็ช่างมันดิเอาเลยแล้วเราเข้าไป แต่มันจะมี skeleton บ๊อบนะเพื่อน ซึ่งไอ้ skeleton บ๊อบมันยิงเป็นธนูพิษ อยากไป ว่าระเบิดละ ร้องไห้เธอ นะ แต่ก็สน ใจใจบาง กำลังจะเช้า I love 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 ไปกันเลยน้องเราจะไป เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก15 ปี แล้วโลกที่แสนงดงามจะคืนกลับมาก็เฮียแหละ เงี้ยว เอา กระบองเพชรเก็บไว้นิดหนึ่ง เก็บแคคตัสไปนิดหนึ่ง เอาไว้ใช้ คือในอนาคตเราต้องการสีเขียว เอาไว้ปลูก ปลูกปลูกปลูกซ้ายปลูกปลูกปลูกขวาปลูกปลูกปลูก แถมไอ้ต้นกระบองเพชรพวกนี้มันมีโอกาสที่ทำให้มีดอกอย่างนั้นด้วยทำให้เราได้ชมพูเพิ่มมาอีกดอกหนึ่ง อีกอันหนึ่ง เช้าเรียบร้อยอ๋อ อะไรอะ Nether Portal อะ ซากประตู Nether แน่เลย จริงด้วย โอ้ Glowstone เก็บมาให้หมด Efficiency 3ด้วยไปด้วย ตุกติ๊กติ๊กติ๊งตองตอง อืม สำรวจเย็นทะเลทราย นำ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  Saturation 3ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้กระบองเพชรมาละ เจอแค่หลุมพาทองกับกระบองเพชรเองแค่นี้ กูน่าจะเอาโหลดสโตร์ไว้บ้านเก็บไว้ตรงบ้านกูอะเนี่ย เวลากลับบ้านจะได้กลับง่ายๆแต่กูเพิ่งเจอไอ้หนวดโหลดสโตน มันคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้หรอกขอแค่เจอหมู่บ้าน เจอที่แปลกๆแล้วเราก็จะจบคลิปกัน ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่เจอนะ Fuck it this bro งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เจอหมู่บ้านเลยแล้วกันนะเกือบเจอดิ จะไปเจอตอนเจอหมู่บ้านเลยแล้วกันครับ โอเคผมก็เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะซึ่ง ยังไม่เจอหมู่บ้านแต่ผมได้ฟักทองมา เก็บไว้นะ ยังไม่เจอหมู่บ้านเลย เอาเถอะ ก็ปิดจบเลยแล้วกันนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็สำรวจเฉยๆก็ขี้เกียจกลับบ้านด้วยเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน ที่หลังนะก็ทำคลิปตอนกลับบ้าน ก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับมาแค่สำรวจเฉยๆก็ ไปแล้วเจอกันครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆตอนที่ผม จะลงคลิปเพิ่มละกันนะครับแล้วกูจะจำที่อยู่กูได้ไหมเนี่ย จำได้แหละ ไปและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายครับ อยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นอยู่ตรงนี้เสมอ